อ่าสวัสดีครับ ประจำวันที่ สาม กุมภาพันธ์เนี่ยตอนนี้ก็เวลาประมาณ แปดโมงก็มาอัปเดตตลาดต่างประเทศกัน เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยก็คือตลาดหุ้นอเมริกาเนี่ยก็คือแดงกันยกแผงเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นดาวโจนส์เนี่ยก็คือลดลงไป สามร้อยสามสิบเจ็ด จุดนะ ปิดไปที่ประมาณ สี่หมื่นสี่พันห้าร้อยสี่สิบสี่ จุด เอส แอนด์ พี ห้าร้อยเนี่ยก็ลดลงไป สามสิบ จุดนะ ปิดไปที่ประมาณ หกพันสี่สิบ จุด แล้วก็ NASDAQ ก็ลบไป ห้าสิบสี่ จุด ก็ปิดไปที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อยยี่สิบเจ็ด จุดนั่นเองนะ เดี๋ยวเราไปดูกราฟกัน อ่ะโดยกราฟตัวแรกที่เรามาดูกันก็คือเรื่องของเอ่อราคาน้ำมันนั่นเองนะ เริ่มกันที่ WTI นะ ก็คือ น้ำมัน WTI ตอนนี้จุดเฝ้าระวังของเขาก็คือแถวๆบริเวณ เจ็ดสิบสองจุดแปดสี่ นั่นเองนะ เพราะหากยืนบริเวณ เจ็ดสิบสองจุดแปดสี่ ไม่ได้เนี่ยอาจจะลงไปทดสอบเส้นฟิโบ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ก็คือแถวๆ หกสิบแปด ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนั่นเองนะ แต่หากเขายังสามารถยืนเหนือ เจ็ดสิบสองจุดแปดสี่ ได้ก็ยังมีโอกาส rebound ไปทดสอบแถวๆบริเวณ เจ็ดสิบหก ดอลลาร์ต่อบาร์เรลได้นั่นเองนะครับ ส่วนถัดมาก็คือเป็นราคาทองคำก็คือตัวนี้เป็นราคาทองคำของ COMEX เนี่ยนะ ตอนนี้อยู่ที่บริเวณ สองพันแปดร้อยสามสิบหกจุดเจ็ด ดอลลาร์ต่อตันออยล์นั่นเองนะ ซึ่งตอนนี้ราคาทองก็ได้ขึ้นมาทดสอบเส้นฟิโบ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เป็นของฟิโบนัชชีแล้วเนะ คือแถวๆบริเวณ สองพันแปดร้อยหกสิบสอง นั่นเอง ตอนนี้ ทองคำ COMEX คงติดแนวต้านแถวๆบริเวณ สองพันแปดร้อยหกสิบสอง นั่นเองนะ หากเขายืนได้เนี่ยแล้วเดี๋ยวเราจะมาตีฟิโบให้อีกทีหนึ่ง แต่หากบริเวณหนึ่งเอ่อ สองพันแปดร้อยหกสิบสอง เนี่ยยืนไม่ได้ก็อาจจะย้อนลงมาแถวๆ สองพัน เจ็ดร้อยห้าสิบ โดยประมาณนั่นเองนะ คือบริเวณที่เขาเปิดแก็บนั่นเองนะครับ ใครมีอยู่ก็ลองทำการบ้านเพิ่มเติมกันดูนะครับ อ่าถัดมาก็เป็น บี ที ซี ยู เอช ดี ที นะนะ ตอนนี้ก็อยู่แถวบริเวณ เก้าหมื่นหกพันแปดร้อย นะ ซึ่งเปิดต่ำกว่าบริเวณ เก้าหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย แล้วนะ ก็ใครมีอยู่ลองทำการบ้านเพิ่มเติมกันดูนะครับ ซึ่งจากที่คุยกันมาเมื่อวานเนี่ยก็คือจุดสำคัญของ บี ที ซี ยู เอช ดี ที คือ เก้าหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย นั่นเอง พอเขาหลุดเขาก็เลยย้อนลงมาเกือบจะ เก้าหมื่นห้าพัน นั่นเอง เดี๋ยวเราตีกราฟฟิโบให้ดูอีกทีนึงนะคะ ซึ่งตอนนี้เอ่อ บี ที ซี ยู เอช ดี ที เขาหลุด เก้าหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย มาแล้วนั่นเองนะ โดยเส้นฟิโบนัชชี หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขาอยู่แถวๆบริเวณ เก้าหมื่นสองพันห้าร้อย โดยประมาณนั่นเองนะ หากเขาไม่รีบกลับไปยืนเหนือ เก้าหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย เนี่ยเขาก็มีโอกาสลงมาทดสอบเส้นฟิโบ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ แถวๆบริเวณ เก้าหมื่นสองพันห้าร้อย โดยประมาณนั่นเองนะครับ ใครมีอยู่ก็ลองทำการบ้านเพิ่มเติมกันดูนะครับอ่าส่วนถัดมาก็คือ SET Index ของบ้านเราก็วันนี้ก็ต้องมาติดตามกันดูอีกทีนึงนะว่า SET Index จะสามารถยืนเหนือบริเวณ หนึ่งพันสามร้อยห้า จุดได้ไหม เพราะหากเขายืนเหนือบริเวณ หนึ่งพันสามร้อยห้า จุดได้ก็ยังมีโอกาส rebound ไปทดสอบบริเวณ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ จนถึง หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ได้นั่นเองนะ แต่หากเขาหลุด หนึ่ง พันสามร้อยห้า จุดเนี่ยค่อยมาทำการบ้านเพิ่มเติมกันดูอีกทีนะครับ เพื่อนๆลองทำการบ้านเพิ่มเติมกันดูนะครับอ่าส่วนตัวที่กดดัชนีในเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะก็คือคงหนีไม่พ้น CPALL นั่นเองนะ CPALL เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยก็คือเขาปิดแถวบริเวณ ห้าสิบสอง บาทนั่นเอง วันนี้ก็ต้องมาดูกันต่อว่าจะมีแรงขายเทกันออกมาอีกหรือไม่นะ โดยใช้จุดบริเวณแถว ห้าสิบสองจุดสองห้า เป็นจุดวัดใจนั่นเองนะ หากเขายืน ห้าสิบสองจุดสองห้า ได้ก็มีโอกาส rebound ได้ แต่หากบริเวณ ห้าสิบสองจุดสองห้า เขายืนไม่ได้เนี่ยอาจจะย้อนลงมาแถวๆบริเวณ ห้าสิบจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ คือเส้นบริเวณฟิโบ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะ คือที่ ห้าสิบจุดเจ็ดห้า นั่นเอง เพื่อนๆที่มีอยู่ก็ลองทำการบ้านเพิ่มเติมกันดูนะครับ วันนี้ investdd ก็ขอมาอัปเดตข้อมูลประมาณนี้ก่อน หากดูแล้วชอบใจก็อย่ากดลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย